นักบริหารงานท้องถิ่น หมายถึงตำแหน่งใดมีบทบาทหน้าที่อย่างไรนะครับ แล้วก็จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรจึงจะเป็น นักบริหารงานท้องถิ่นได้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในส่วนของนักบริหารงานท้องถิ่นในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลกันนะครับคุณผู้ชม นักบริหารงานท้องถิ่นเนี่ยก็คือท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหรือปลัดเทศบาล นั่นหรือปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นเองนะครับ ทีนี้นักบริหารงานท้องถิ่นเนี่ยหน้าที่และความรับผิดชอบหลัก นะครับอของปลัดหรือนักบริหารงานท้องถิ่นเนี่ยปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลปลัดเทศบาลเขามีหน้าที่หลักอย่างไรนะครับ ก็มีหน้าที่ในการบริหารงานในฐานะปลัด ของอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือรองปลัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้นะครับ ทั้งเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับ ซึ่งมีลักษณะ งาน ในเรื่องของการบริหารงานท้องถิ่นทางด้านกฎหมาย การวางแผน การบริหารจัดการ การอำนวยการ สั่งราชการ มอบหมาย กำกับดูแล ตรวจสอบ ประเมินผลงาน ตัดสินใจ แก้ปัญหา การบริหารงานของท้องถิ่น ที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบ ความยาก และคุณภาพของงานสูง โดยควบคุมหน่วยงานหลายหน่วยงาน และปกครองผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาจำนวนมาก และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ นี่คือหน้าที่และความรับผิดชอบหลักของนักบริหารงานท้องถิ่นหรือท่านปลัด ท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ทีนี้ลักษณะงานเนี่ย ลักษณะงานก็จะมี หลายอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในด้านของแผนงานเนี่ยนะครับ ก็จะมีหน้าที่ในด้านของการ ร่วมกำหนดแนวทางการดำเนินงานให้สอดคล้องกับทิศทางนโยบาย ยุทธศาสตร์ ความคาดหวังและเป้าหมายความสำเร็จของท้องถิ่น ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านประสิทธิภาพประสิทธิผล ร่วมวางแผนในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ แผนพัฒนาท้องถิ่น ข้อบัญญัติต่างๆ เป็นการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ บริหารจัดการให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น การจัดทำงบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้าง การประเมินผลงาน การเปิดเผยข้อมูล การตรวจสอบงาน เพื่อให้เกิดการจัดทำแผนพัฒนา พื้นที่ที่มีประสิทธิภาพสูง การวางแผน แนวทางการพัฒนาระบบงาน การปรับกลไกวิธีการบริหารงาน การกำหนดแนวทาง การจัดสรร การใช้ทรัพยากรหรืองบประมาณตามที่ได้รับมอบหมาย ตลอดจนแนวทางปรับปรุงกฎเกณฑ์ มาตรฐาน มาตรฐานในเรื่องต่างๆในที่ ที่รับผิดชอบนะครับ เพื่อให้การบริหารการปฏิบัติมีประสิทธิภาพ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองและความต้องการของประชาชนนะครับติดตามเร่งรัดการดำเนินงานให้เป็นไปตามทิศทางแนวนโยบายกลยุทธ์แผนงานโครงการเพื่อให้เกิดการดำเนินงานบรรลุเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนดเอาไว้ วางแผนการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามขั้นตอนและนำนโยบายของผู้บริหารไปปฏิบัติ เพื่อให้เกิดเพื่อให้งานสัมฤทธิ์ผลตามวัตถุประสงค์นะครับ และให้คำปรึกษาเสนอความเห็นเกี่ยวกับแผนงานการดำเนินการดำเนิน งานต่างๆให้กับผู้บริหารท้องถิ่นนะครับตรงนี้คือใน หน้าที่ทางด้านแผนงานนะครับ สองหน้าที่ทางด้านการบริหารงานเนี่ยก็ท่านปลัดท้องถิ่น หรือนักบริหารงานท้องถิ่นก็มีหน้าที่ช่วยสั่งการ มอบหมายอำนวยการควบคุมตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขตัดสินใจแก้ไขปัญหาประเมินผลการปฏิบัติงานให้คำปรึกษาแนะนำการปฏิบัติราชการนะครับ ช่วยปรับปรุงแนวทางมาตรฐานระบบงานกฎระเบียบข้อบังคับหลักเกณฑ์วิธีการปฏิบัติในเรื่องต่างๆเพื่อการปฏิบัติราชการที่มีประสิทธิภาพทันต่อการเปลี่ยนแปลงและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนนะครับ ช่วยกำกับตรวจสอบควบคุมการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบจากส่วนกลางส่วนภูมิภาคเพื่อให้งานเนี่ยบรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดเสนอความเห็นหรือช่วยพิจารณาในการอนุมัติอนุญาตดำเนินการต่างๆตามภารกิจของส่วนราชการเพื่อผลสัมฤทธิ์ของภารกิจของท้องถิ่น เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการต่างๆตามที่ได้รับการแต่งตั้งในฐานะผู้แทนของท้องถิ่นเพื่อการพิจารณาให้ความเห็นหรือการตัดสินใจแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องประสานงานกับฝ่ายบริหารสภาส่วนราชการเพื่อกำหนดกรอบการบริหารงบประมาณนะครับกำกับและบริหารการจัดเก็บภาษีค่าธรรมเนียมตามกฎหมายท้องถิ่น ที่รับผิดชอบกำหนดเอาไว้ให้เป็นไปอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ กำกับดูแลเรื่องร้องเรียนให้คำปรึกษาแนะนำทางด้านกฎหมายการอำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชนตรวจสอบเรื่องร้องเรียนขอความเป็นธรรมเพื่อนำเสนอผู้บังคับบัญชาประกอบการตัดสินใจเพื่ออำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชนนะครับประสานงานกับองค์กรภาครัฐเอกชนประชาสังคมในระดับผู้นำที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความร่วมมือหรือแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติราชการนี่เป็นหน้าที่ทางด้านการบริหารงานนะครับทีนี้เรามาดูหน้าที่ในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลของท่านปลัดกันบ้างนะครับ ก็มีหน้าที่ช่วยปกครองบังคับบัญชากำกับดูแล และพัฒนาทรัพยากรบุคคลในท้องถิ่น เพื่อการบริหารงาน การพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร ช่วยวางแผนอัตรากำลังของส่วนราชการในท้องถิ่น ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตามกฎหมาย ช่วยบริหารทรัพยากรบุคคลของท้องถิ่น เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานจ้าง กำกับดูแล อำนวยการส่งเสริม และเผยแพร่งานวิชาการที่เกี่ยวข้องในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันของบุคลากร และเสริมสร้างประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชน รักษาความสงบเรียบร้อย การอำนวยความยุติธรรมและภารกิจอื่นๆ ให้คำปรึกษาแนะนำทางด้านการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่ระดับรองลงมา ตอบปัญหาและชี้แจงเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในระดับรองลงมานะครับ ตรงนี้เป็น หน้าที่ทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ หน้าที่ด้านที่สี่ด้านบริหารทรัพยากรและงบประมาณนะครับ ท่านปลัดก็มีหน้าที่ช่วยวางแผนติดตามควบคุมตรวจสอบการใช้งบประมาณและทรัพยากรของหน่วยงาน เพื่อให้การปฏิบัติราชการเกิดประสิทธิภาพและคุ้มค่า บรรลุเป้าหมาย ผลสัมฤทธิ์ของส่วนราชการ ช่วยในการบริหารการงานการคลัง ควบคุมการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพคุ้มค่า เป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ร่วมวางแผนการจัดทำและบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อให้สนองต่อปัญหาความต้องการของประชาชนตามแผนพัฒนา นี่คืองานทางด้านบริหารทรัพยากรและงบประมาณนะครับ แล้ว ท่านปลัดจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนี้เนี่ย หนึ่งนะครับ ทางด้านวุฒิการศึกษาจะต้องได้รับปริญญาตรีหรือวุฒิอื่นใดที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาหรือวิชาทางกฎหมาย การปกครอง รัฐศาสตร์ การบริหารรัฐกิจ รัฐประศาสนศาสตร์นะครับหรือตามที่กจกทหรือกอบตกำหนดนะครับ หรือได้รับปริญญาโท หรือคุณวุฒิอย่างอื่นในระดับเดียวกันนะครับ ในสาขาทางด้านกฎหมาย การปกครอง รัฐศาสตร์ บริหารรัฐกิจ รัฐประศาสนศาสตร์ เป็นต้นนะครับ หรือได้รับปริญญาเอกนะครับ ในวุฒิต่างๆนะครับ เหมือนกับทาง วุฒิปริญญาตรีและวุฒิปริญญาโทดังกล่าวนะครับ นี่คือคุณสมบัติทางด้านวุฒิการศึกษาของนักบริหารงานท้องถิ่นหรือปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ทั้งในส่วนของ อบจ.เทศบาลและอบต.นะครับ ก็คือ นักบริหารงานท้องถิ่นและ หรือปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเขาก็มีทั้ง เริ่มตั้งแต่ นักบริหารงานท้องถิ่นระดับต้น ระดับกลางและระดับสูงนะครับ